เจาะ น้ำ ลำปาง สวัสดีครับ มาเจอกับผมช่องเจาะน้ำลำปางครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดี FC ทุกคนครับ <laughs> ตอนนี้อยู่กับช่องเจาะน้ำลำปางนะครับ วันนี้คือวันที่ 6 แล้วที่เราเข้ามาทำการเจาะบ่อที่วัดยางอ้อยนะครับ คือวันที่เราลงท่อลงปั๊มให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ที่ FC เห็นนะครับ คือเราลงปั๊มขนาด 1 แรงท่อนิ้วครึ่งนะครับจำนวน 8 เส้นนะครับ บอกเลยว่าขนาดปั๊มแรงเดียวนะครับ น้ำเยอะมากครับ และอย่างเช่นเคยครับ เราจะลองเปิดไว้ 24 ชั่วโมงเหมือนเคยนะครับ ว่าน้ำมันจะขาดไหมนะครับ บ่อนี้หลวงพี่บอกเลย หลวงพี่ว่าโอ้ดีใจน้ำเยอะมากนะครับ <laughs> บ่อนี้ อย่าลืมอย่างเช่นเคยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ FC คนไหน ต้องการแสดงความคิดเห็นนะครับ โพสต์ไว้ใต้คลิปและคอมเมนต์ได้เลยครับ เราจะมาตอบให้ทุกคลิปนะครับ อย่าลืมครับช่องเราการันตีเหมือนเดิมครับ เจาะไม่เจอน้ำไม่คิดเงินนะครับผม ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับ โทรมาคุยและปรึกษาก่อนได้นะครับ ไม่ว่ากัน โอเคครับ แล้วมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ก็มีข้อเงาใหญ่ครับ
ครับ
อันนี้ร้านนี้ ถ้าดูก็ดูใส่กับใส่เจ้า เนี่ยนี่ก็ เยี่ยมใส่ได้แต่นอก มันต้องดูก่อน ฮะ ต้องดูก่อนแต่ก็จะใส่ เออว่าไม่ถึง